ครับหัดทำเกษตรยามว่างนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการตอนกิ่งดอกพุดนะครับ ดอกพุดชาววังหรือว่าดอกพุดที่เขาเอามา ร้อยพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการตอนอย่างไรนะครับ จะได้ผลไหมก็ต้องติดตามกันไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมฝากช่องหัดอ่า YouTube นะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็เป็น YouTube ช่องหลักของผมเอง เอานะครับ ไปเริ่มทำการตอนกิ่งกันเลยครับเพื่อนๆ ครับผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือถุงขุยมะพร้าวนะครับ อ่าที่ผมแช่น้ำยา ในส่วนของน้ำยาเร่งรากที่เราผสมนะครับ น้ำยาเร่งรากที่เราผสมนั้นนะครับ ก็มีน้ำเครื่องดื่มชูกำลัง นะครับ มีกะปิมีผงชูรสแล้วก็มี อี เอ็ม นะครับเพื่อนๆผสมกันแล้วก็เอาหมัก กับขุยมะพร้าวไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อนๆนะครับ เอาทีนี้นะครับเรามาเริ่มทำการ ตอนกิ่งตอนกิ่งนะครับ ดอกพุดนะครับ อ่านี่นี่นี่พุดพุดตัวต้นใหญ่นะครับเพื่อนๆ อ่าเขาเรียกว่าเขาอาจจะเรียกว่าพุดชาววังนะครับเพื่อนๆอ่าหรือบางพื้นที่เขาอาจจะเรียกว่าพุดร้อยมาลัยนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าเวลาตอนก็จะตอนใต้ตาตุ่มนะครับ ใต้ตาตุ่มหรือว่าใต้กิ่งเล็กนะครับเพื่อนๆ อ่าตาตุ่มก็คือจุดที่อ่ากิ่งเล็กเขาจะงอกนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าตอนด้านใต้นะครับอ่าตอนนี้จะมีสองท่อนจะตอนท่อนบนหรือท่อนล่างก็ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับอ่าแต่ผมจะเลือกตอนอ่าท่อนที่มือชี้เมื่อกี้นะครับ อ่าเราจะใช้คัตเตอร์หั่นก่อนนะครับ หั่นโดยรอบก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าหั่นโดยรอบนะครับ อ่าหลังจากหั่นโดยรอบแล้วนะครับ หั่นท่อนบนก่อนนะครับ แล้วก็มาหั่นท่อนล่างนะครับเพื่อนๆ อ่าท่อนบนกับท่อนล่างนี้นะครับ จะทิ้งระยะห่างกันประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อนๆหนึ่งนิ้วนะครับนี่หั่นแบบเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้มือหนึ่งถือกล้องนะครับ มือหนึ่งหั่นก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆไม่มีคนถ่ายให้นะครับ อ่านะครับ ผมจะหั่นไว้ก่อนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องสั่นๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะกรีดเอา เปลือกนะครับ เปลือกนอกออกนะครับ เปลือกนอกก็คือเปลือกหรือว่าท่อลำเลียงอาหารนะครับ จากรากสู่ใบนะครับ เราจะตัด อ่าตัดช่องทางการลำเลียงอาหารเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะตัดออกเลยนะครับ เฉือนเปลือกตรงนี้ออกนะครับ โดยรอบเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าในการตอนกิ่งนี้เราจะให้ เปลือกของท่อนบนนะครับ เปลือกของท่อนบนออกรากนะครับ โดยจะให้นะครับเปลือกเขาออกรากมาหาความชื้นที่ขุยมะพร้าวของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าขุยมะพร้าวที่เราหมักไว้ นะครับกับน้ำยาเร่งรากนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้หลังจากที่เรากรีดแล้วนะครับเราก็ต้องขูดขูดเอาใยออกไปเลยนะครับขูดให้ถึง เนื้อแกนกลางเลยนะครับเพื่อนๆนะครับขูดให้ถึงแก่นเลยนะครับเพื่อนๆขูดเลย นะครับขูดโดยรอบเลยนะครับอย่าให้ นะครับอย่าให้เปลือกนอกหรือว่า ท่อลำเลียงอาหารเขาเชื่อมถึงกันนะครับเพื่อนๆเราต้องขูดออกทั้งหมดเลย นะครับนี่นะครับ ต้องขูดออกทั้งหมดเลยนะครับเอาจนถึงแกนกลางเลยนะครับเพื่อนๆขูดแบบนี้แหละนะครับ อย่าให้เหลือเส้นเขียวอย่าให้เหลือเส้นใยสีขาวนะครับอย่าให้เขาเชื่อมต่อกันนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เขาออกรออกรากอยู่ท่อนบนนะครับ ดังนั้นเราจะตัดช่องทางลำเลียงอาหารนะครับเราจะให้อาหารเข้าไปทางขุยมะพร้าวนะครับให้เขาดูด ดูดซับความชื้นดูดซับน้ำนะครับแล้วก็อาหาร ทางขุยมะพร้าวของเรานี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นเรา จึงจำเป็นต้องทำการนะครับ ตัดช่องทางการลำเลียงอาหารนะครับเพื่อนๆโดยการ นะครับกรีดเปลือกนอกออกแล้วก็ขูดนะครับขูดเส้นใยออกนะครับเพื่อนๆนะครับเอาให้ขาวคอนร่อนแบบนี้เลยพี่น้องนะครับขูดแบบนี้แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราขูดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้เอา นะครับ ขุยมะพร้าวนะครับใส่ถุงแล้วก็เอาไปกรีดถุงนะครับกรีดถุงแล้วก็ นะครับเอาขุยมะพร้าวไปหุ้มในส่วนของ จุดที่เราจะจุดที่เราทำการตอนนะครับเพื่อนๆโดยเน้นนะครับให้ขุยมะพร้าวหุ้มอยู่นะครับฝั่งด้านบนนะครับฝั่งด้านบนแล้วก็เชือกฟางมัดไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ จุดที่เรากรีดนะครับควรที่จะเอาขึ้นด้านบนเด้อนะครับ ทีนี้นะครับเรามาทำการตอนแบบ ตอนกิ่งด้วยน้ำนะครับตอนกิ่งด้วยน้ำเพื่อนะครับเปรียบเทียบกันระหว่าง ตอนกิ่งด้วยขุยมะพร้าวกับตอนกิ่งด้วยน้ำนะครับตัวไหน นะครับจะได้ผลตัวไหนจะออกรากเร็วนะครับอันนี้ผมจะกรีดแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆกิ่งนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้ขวดพลาสติกที่ผมถือเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆนะครับสวมเข้าไปนะครับสวมเข้าไปตรงรอยกรีดนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับผมก็ว่าผมกรีดลึกอยู่นะ นะครับนี่ขวดพลาสติกนะครับ นี่ผมจะกรีดเข้าสวมกรีดแล้วผมก็สวมเข้าไปนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มือเดียวอาจจะถือกล้องอาจจะไม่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 อยู่กึ่งกลางก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี้ผมสวมเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ผมจะเอาเชือกมัดนะครับเพื่อนๆเชือกมัดเพื่อไม่ให้ขวดน้ำหลุดนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่าแล้วเราก็จะมาติดตามผลกันนะครับว่า อีกห้าวันสิบวันนะครับสิบห้าวันนะครับผลจะเป็นอย่างไรเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อนๆว่าระหว่างตอนระหว่างตอนกิ่งด้วย ขุยมะพร้าวกับตอนกิ่งด้วยน้ำตัวไหนจะได้ผลดีและก็เร็วกว่ากันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราทำการนะครับมัดก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นถ้าไม่มัดไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราต้องมัด เพื่อป้องกันนะครับเวลารับน้ำหนักจากน้ำแล้วนะครับขวดจะได้ไม่หลุดนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับผมก็จะเอาน้ำในส่วนของอ่าน้ำที่ อ่าน้ำที่เราแช่ขุยมะพร้าวน้ำที่มีน้ำยาเร่งรากนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่น้ำยาที่เราผสมนะครับ อ่าน้ำยาเร่งรากที่เราผสมนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ อ่าเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสกะปินะครับแล้วก็น้ำยา อี เอ็ม นะครับที่ผมเอา แช่ขุยมะพร้าวไว้หนึ่งคืนผมก็จะเอาน้ำตัวนี้แหละนะครับไปเติมในกระป๋องแบบตอนด้วยน้ำนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนะครับข้างหลังก็จะเป็นงานซ่อมรถถ้าเพื่อนๆสนใจงานซ่อมรถก็ติดตามได้ที่ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับนี่ก็เป็น นะครับ กิ่งของต้นดอกพุดชาววังหรือว่าดอกพุดร้อยมาลัยนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการอยู่ต้นนี้นะครับอีกสองกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆก็ต้องอ่าติดตามกดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะพาเพื่อนๆไป ดูนะครับว่าจะได้ผลจริงไหมเพราะว่าบางครั้งบางทีเราไปดูในช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับลองมาทำแล้วไม่ได้ผลนะครับแต่ผมทำนี้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็นะครับฝาก นะครับให้เพื่อนๆติดตามกันไว้นะครับว่าการตอนกิ่งแบบไหนจะได้ผลระหว่างตอนกิ่งด้วยน้ำกับตอนกิ่งด้วยขุยขุยมะพร้าวนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับ เขาบอกว่าการตอนกิ่งนะครับ การตอนกิ่งโดยใช้ อ่าเขาเรียกว่าขุยมะพร้าวนะครับเขาบอกว่าจะมีปัญหา ในช่วงอากาศร้อนนะครับ ขุยมะพร้าวจะแห้งนะครับเพื่อนๆขุยมะพร้าวจะแห้งแต่นะครับผมจะใช้ นะครับผมจะใช้เข็มฉีดยานะครับดูดน้ำแล้วก็ แทงแล้วก็ฉีดเข้าไปในขุยมะพร้าว ทุกๆเจ็ดวันนะครับเพื่อนๆทุกๆเจ็ดวันนะครับ อ่า แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า ผมจะทำการตอน นะครับตอนโดยขุยมะพร้าวกับตอนโดยน้ำด้วยน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับสองอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องติดตามว่าจะได้ผลจริงไหมตัวไหนจะได้ผลมากกว่ากันนะครับตัวไหนจะออกรากเร็วกว่ากันนะครับเพื่อนๆเขาบอกว่า สิบห้าวันนะครับจะเห็นรากนะครับเอาเดี๋ยวเรา ก็ติดตามกันนะครับเพื่อนๆว่าอีกสิบห้าวันข้างหน้านะครับจะเห็นผลอย่างที่ อาจารย์หลายๆท่านเขาได้พูดไว้ไหมนะครับสิบห้าวัน ออกรากนะครับเพื่อนๆ